ประสบความสำเร็จไหมครับนี่
ก็ถือว่าในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าผมมองว่าตลาดของวัวเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง มันกินไปทั่วโลก
ครับ ครับผม
ไม่ใช่กินเฉพาะในประเทศไทย
อืม
นะครับวัวพวกนี้บางส่วนก็ส่งไปขายที่ญี่ปุ่น ส่งไปขายที่เมืองนอกนะครับ
อ๋อก็
เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยอย่างบางตัวเนี่ยผมเคยขายได้แสนกว่า
ใช้เวลาอ่าครับผม
เราสามารถกำหนดราคาเองได้ด้วย
ครับ
นะครับ คือถ้าไม่พอใจเราก็ไม่ต้องขาย
ครับ
นะครับ อืมถ้าเกิดสมมติเราตั้งไว้สองหมื่นห้าเกิดเข้ามาให้สองหมื่นโอ้ฉันไม่ขายหรอกฉันจะขายสองหมื่นห้า
อืม
แล้วก็ ลองหาดูเจ้าอื่นๆเพราะว่า วัวสายพันธุ์นี้มันเป็นความต้องการของ ทั่วโลกดีกว่านะครับไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยครับเพราะว่าเขากินกันทั่วโลกสายพันธุ์วากิวเนี่ย
ใช่ คือว่าทั่วโลกอืม ใช่ครับ
นะครับ
สวัสดีครับผมบ่าวพงเกษตรหันษาครับผมวันนี้มา ชมฟาร์มวัวสวยๆครับ วัวขุนอย่างดีครับ นี่มาเจอเจ้าของ เจ้าของเขาเลยครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ เจเจฟาร์มนะครับผม คุณจิตจรูนนะครับชิงชัยฤทธิ์นะครับเป็นเจ้าของฟาร์ม
ครับผม
ครับสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงอยู่ก็คือเป็นพันธุ์วากิวนะครับ
เป็นฟาร์มพันธุ์วากิว
อืม ใช่ใช่
อืม
คือเราจะเอาลูกผสมแม่มันจะเป็นพวกบรามันชาโลเล่
ครับ
ครับแล้วก็ผสมกับพ่อพันธุ์วากิว ครับถ้าเป็นรุ่นแรกเขาเรียก
อ๋อ
เอฟ หนึ่ง ครับ เอฟ หนึ่ง นี่คือหมายถึงว่าแม่พันธุ์พื้นเมืองลูกผสมชาโลเล่หรือบรามัน
ครับผม
ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วากิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียก เอฟ หนึ่ง นะครับ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้
อันนี้จะเป็น เอฟ สอง แล้วครับ
เป็น เอฟ สอง
เอฟ สอง ก็คือหมายถึงว่าแม่ของเขาเป็น เอฟ หนึ่ง
ครับ
อ่าพอเป็น เอฟ หนึ่ง เสร็จแล้วก็ผสมวากิวพ่อของอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ก็จะได้ลูกออกมาก็เป็น เอฟ สอง ก็คือเป็น อ่าวากิวเจ็ดสิบห้าลูกผสมยี่สิบห้า
อืมไปไปชมนะครับพี่ครับ
ครับ ครับผมครับผม
อันนี้ก็เป็นวากิวทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ ของฟาร์มผมจะเล่นเป็นวากิว
อ๋อก็ก็คือนี่ก็คือเอามาขุนที่นี่ใช่ไหมครับ
นะครับเพราะว่า ใช่ครับก็เป็นลูกลูกคอกทั้งหมดเราไม่ได้เน้นซื้อเข้านะครับ
ลูกคอกทั้งหมด อ๋อก็คือทำเป็นพันธุ์ตัวเองเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับถ้าถ้าเราไปซื้อก็จะมีต้นทุน
โอ้ดีนะครับ
อย่าง เอฟ หนึ่ง เนี่ยเขาก็ซื้อขายกัน สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน แล้วหกเดือน
อ๋อ
ครับ
อันนี้ตัวตัวหนึ่งตกที่เท่าไหร่ครับราคา
ราคามันขึ้นอยู่กับเกรดของไขมันแทรกครับ
อ๋อ
อ่าพอเราขุนเนี่ยใช้ระยะเวลาสามสิบหกเดือน
สามสิบหกเดือน
ใช่ครับในการขุน
แล้วอาหารที่ใช้อะครับ
อาหารที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปซึ่งเราขายเอง
ขายเอง
ครับ
อ๋อดี
อ่าก็เลยรับมาจากโรงงานแต่เราขายเราก็นำมาทดลองใช้
ครับผม
เออว่าเออมีประสิทธิภาพยังไงเราจะได้แนะนำเกษตรกรได้ถูกต้อง
อืม
อ่าร้าน เจ เจ Farm นะครับ อ่าถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจเกี่ยวกับ การเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็อาหารที่ใช้ในการเลี้ยงนะครับก็ติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์ สี่หนึ่งหนึ่งหก นะครับ สามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ อืม
คือนำอาหารมาใช้เองด้วย
ใช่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 ครับ
ก็ขายด้วย คือประสบความสำเร็จไหมครับนี่
ก็ถือว่าในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าผมมองว่าตลาดของวัวเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง มันกินไปทั่วโลก
ครับ
ไม่ใช่กินเฉพาะในประเทศไทย
ครับผม อืม
นะครับ วัวพวกนี้บางส่วนก็ส่งไปขายที่ญี่ปุ่น ส่งไปขายที่เมืองนอกนะครับ
อ๋อก็คือ
อืม หลังจากชำแหละแล้ว
ส่งออกเนาะเป็น
อ่าส่งออกด้วย แล้วก็กินในเมืองไทยก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว
ครับผม
อ่า เพราะว่า สามสิบหก เดือนหนึ่งตัวกว่าจะได้ ได้ชิมเนื้ออร่อยๆนะครับ
<laughs> อืมใครที่เคยชิมก็น่าจะรู้จักใช่ไหมครับพี่
อืม ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะส่งเป็นพวกร้านสเต็กร้านอะไรในกรุงเทพ แล้วก็ส่วนหนึ่งเขาก็นำนำออกไป
อืม แนะแนะนำพี่แนะนำพี่น้องเราหน่อยว่าพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงวัว
ครับ
เลี้ยงวัวยังไงให้ประสบความสำเร็จอ่ะพี่
ก็คือใส่ใจดูแลนะครับ แล้วก็ พยายามลดต้นทุน ในการผลิตนะครับอืม
อืม อ๋อ ถึงจะประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้า
ครับเนี่ยโอ้พี่
อย่างของผมก็มีปลูกหญ้าไว้นะครับนี่ครับ
ครับ
ถ้าเราไปซื้อหญ้ามันก็เป็นต้นทุนเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ อ่า คือขั้นแรกการเลี้ยงวัวจะต้องมีแปลงหญ้าเป็นส่วนสำคัญ
อันดับต้นๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ ถ้าคุณไม่มีหญ้าคุณก็จะลำบาก
ครับผม
ถ้าจะไปเดินเกี่ยวหรือว่าไปซื้อเขามันก็เป็นต้นทุนเพิ่มขึ้น
ครับผมอืมอันนี้คือ
นะครับ อืม
เลี้ยงวัวให้ประสบความสำเร็จก็คือพยายามลดต้นทุน
ใช่ ใช่ใช่ครับอืม
อืม
เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ย อย่างบางตัวเนี่ยผมเคยขายได้แสนกว่า
ใช้เวลาสามสิบหกเดือน
ใช่ใช่
อืมแสน
นะ ก็คือมันขึ้นอยู่กับไขมันที่แทรกในเนื้อวัว
ครับ
นะครับ ถ้าไขมันแทรกเยอะ เขาจะตีเป็นเกรด
อ๋อเป็นเกรดอีก
อ่าครับ พอชำแหละเอาหัวเอาขาแล้วก็เอาหนังออกก็จะเหลือแต่โครงส่วนเนื้อนะครับ แล้วก็เขาจะตีเป็นเกรดว่าถ้ามีไขมันแทรกที่เกรดสองที่เขา อ่ารับซื้อไปนะครับ เกรดสามก็จะได้ราคาสูงขึ้น เกรดสี่เกรดห้า
ครับผม
ยิ่งเกรดสูงเราจะได้ยิ่งราคาสูงขึ้น
อ๋ออันนี้คือวิธีการใช่ไหมครับที่จะทำให้วัวมีราคา
ครับผม ถูกต้องถูกต้อง
อืม
นะครับ อาหารหลักๆของเราก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็มีหญ้าแล้วก็มีฟางแค่นั้นเอง
อ๋อแค่นี้
ครับผมไม่ได้เลี้ยงอะไรมากมาย
ครับผม อันนี้อันนี้ถึงถึงถึงยัง
ตัวนี้ยังไม่ถึงคิวนะครับเพิ่งประมาณสองขวบ
ยังไม่ถึงคิว โอ้นี่
ครับผม
โอ้สุดยอดมากครับ ครับ
ตอนนี้เพิ่งสองขวบ
สองขวบแล้วปีปีหนึ่งพี่ได้พี่ขายได้กี่ตัวครับ
ก็ตอนเริ่มแรกๆเนาะมันก็แม่พันธุ์ยังน้อยอยู่
ครับ
ก็ประมาณปีละตัวสองตัว ปีนี้จะออกประมาณสามตัว
ปีนี้ออกสามตัวก็ตกตัวหนึ่งกี่แสนนะครับ
ใช่ครับอืม ก็ประมาณแสนแสนคือขึ้นขึ้นอยู่กับเกรดไงที่ผมบอกเนาะ
อ๋อขึ้นอยู่กับเกรดครับผม
ถ้าขี้หมูขี้หมาก็ตีไปเกรดแปดหมื่นนี่
อืมครับผม
ตัวตัวอ้าวหักค่าใช้จ่ายไปเหลือสักสามหมื่น
ครับผม
อ่าเหลือสี่หมื่นก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วกับการลงทุน
ครับผม
แต่ว่า เกษตรกรต้องมีทุนนิดนึงเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นระยะยาว
<laughs> ครับผม
แต่ถ้าเราไม่มีเงินทุนเราอาจจะขายเป็นลูกให้เขาไปขุนต่อก็ได้ครับ
อ๋อก็คือ
อ่า
เลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ปล่อยลูกให้เขาขุน
ใช่ พ่อพันธุ์เราไม่ต้องเลี้ยงครับเลี้ยงแต่แม่พันธุ์
อ๋อเลี้ยงแต่แม่พันธุ์
ครับเพราะพ่อพันธุ์มันเป็นน้ำเชื้อมาจากต่างประเทศ
อ๋อก็คือ
อ่า
เลี้ยงแต่แม่พันธุ์แล้วก็เอาเชื้อมาผสม
ครับเอาน้ำเชื้อมาผสมครับ
ครับผม
น้ำเชื้อก็ไม่แพงผสมครั้งละแปดร้อยพันหนึ่ง นะครับได้ลูกออกมาหกเดือนขายสองหมื่นห้าก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ
ครับอืม
แหมถ้าปีหนึ่งเรามีสักห้าตัวก็ได้แสนกว่าบาทแล้ว
ครับก็
อ่าดีกว่าทำนาแน่นอน
ดีกว่าทำนาแน่นอนเนาะ
อ่า
อ่าครับผม
เราสามารถกำหนดราคาเองได้ด้วย
ครับ
นะครับ คือถ้าไม่พอใจเราก็ไม่ต้องขาย
ครับ
นะครับอืมถ้าเกิดสมมติอ่าเราตั้งไว้สองหมื่นห้าเกิดเข้ามาให้สองหมื่นโอ้ฉันไม่ขายหรอกฉันจะขายสองหมื่นห้า
อืม
แล้วก็ ลองหาดูเจ้าอื่นๆเพราะว่า วัวสายพันธุ์นี้มันเป็นความต้องการของ ทั่วโลกดีกว่านะครับไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยครับเพราะว่าเขากินกันทั่วโลกสายพันธุ์วากิวเนี่ย
ใช่ ไม่ว่าทั่วโลกอืม ใช่ครับ
นะครับเอ่อญี่ปุ่นขายกันถึงกิโลละหนึ่งหมื่นบาท
อืมญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือพ่อพันธุ์ที่มาที่เอาน้ำเชื้อมาเนี่ย นะแต่ว่าของเราเป็นลูกผสม
ครับ
นะครับ เออซึ่งสามารถที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับอืม
ขี้ของมันเราก็ไปใส่นาประหยัดต้นทุนอีก
ครับก็ ก็ก็ขายได้อีกเนาะ
ขายได้ด้วยครับ
ขายขายที่ได้ด้วย
แต่อยากจะให้เน้นเอาไปใส่ปุ๋ยใส่นาของเราดีกว่าครับตอนนี้ปุ๋ยเคมีกระสอบละพันห้าร้อยบาทนะครับ
ครับใช่ ครับผม
เออคุณเอาขี้วัวหรือขี้หมูเอาไปใส่นาเราพัฒนานาของผมเนี่ย ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีมาเจ็ดปีแล้ว
ครับก็เอาตัวนี้ไปใส่เลยโอ้มีมีประโยชน์อีกเนาะพี่เนาะ
ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลย นะครับ
ครับ
มีประโยชน์ผมว่าทุกอย่างมันมีประโยชน์หมดเลยนะครับ
ใช่
เนื้อวัวเราขายได้ขี้วัวเราก็ใส่
ใช่
นาเราเพราะว่าเกษตรกรก็ต้องทำนาอยู่แล้วทุกครัวเรือน
ก็กิน กินข้าวก็
อ่าปลอดสารด้วยปลอดสารครับ
มีประโยชน์ต่อร่างกายปลอดสารด้วยโอ้นี่ครับ
อ่าเนี่ยมันได้หลายอย่างนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้ก็ประมาณเกือบสองขวบ
ครับผม ตัวนี้สองขวบ
ก็ยังต้องเลี้ยงต่อไปอีก
ยี่สิบสี่
ครับยี่สิบสี่เดือนครับ
เดือนอืมก็อีกปีหนึ่ง
ครับจะรุ่นเดียวกันหมดเลยห้าตัวเนี่ย
อ๋อ
นี่ห้าตัวเนี่ย ครับ
อืมนี่ครับ ก็
นี่ตัวนี้จะออกสิ้นปีนี้แล้วครับนี่ตัวนี้สองตัวเนี่ย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม อ๋อ
จะเป็นรุ่นพี่ อ่า
ตัวนี้ก็ออกเลยออกเรื่อยๆเนาะโอ้นี่ครับ
ครับตอนนี้มันจะมีไปเรื่อยๆเพราะว่า ปีนี้เราก็คลอดมาแปดตัวแล้ว
ครับ
อ่าแม่พันธุ์เราเกือบยี่สิบ
แม่พันธุ์ก็
ครับเริ่มจากแม่พันธุ์ไม่กี่ตัวสามตัวสี่ตัว
อืมก็เลี้ยงมาเรื่อยๆใช่ไหม
ครับตัวเมียเราก็คัดไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปครับตัวผู้เราก็มาขุนขายอย่างนี้
ครับ อ๋อก็คือนี่คือวิธีการ
ใช่ใช่ใช่
ที่ที่จะทำให้การ
ขยายกิจการของเราต่อไปครับต่อไปเราก็จะ
ถ้า
พี่มันก็จะเลี้ยงน้องมันพี่มันก็จะเลี้ยงน้องมันต่อไปเราก็จะมีเงินเหลือมาหมุนเวียนในครอบครัวของเราได้
อ๋อโอ้ดีดีมากๆเลยครับ
ครับผม
ก็เป็นวิธีการที่ทำให้ประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่ใช่
ที่เลี้ยงวัวพี่เลี้ยงเลี้ยงมากี่ปีครับเนี่ย
ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบสิบปีแล้ว
เกือบสิบปีอืม
ใช่ใช่
นี่ครับฟาร์ม ฟาร์มใหญ่ก
ครับเจเจฟาร์ม
็ถือว่าฟาร์มใหญ่เนาะเจเจฟาร์ม
ครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ถือว่าก็ในระดับหนึ่ง
ปานกลางเนาะครับ
ครับกลางๆที่ใหญ่กว่านี้ก็มีครับ เขาเลี้ยงเป็นร้อยตัวก็มี
ก็ที่แรกเริ่มต้นจาก
แม่วัวประมาณสามสี่ตัว
แม่แม่วัว สามสี่ตัว
ครับ
ก็ค่อยเอานำเชื้อมาผสม
อามาผสมครับใช่พอได้ตัวเมียเราก็เก็บไว้ตัวผู้เราก็มาขุนขาย
อืมก็ตัวผู้ เก็บไว้ อืมนี่ครับ
ครับ อืม
สุดยอดมากเลยครับนี่ก็
ครับผม
ดีกว่าทำนาใช่ไหมครับ
โอ้ดีกว่าแน่นอน
กระสอบ
ถ้าแค่แค่ปีหนึ่งคุณขายได้แสนหนึ่งก็ดีกว่าทำนา
ครับผม
ทำนาเนี่ยมีแต่เป็นหนี้ชาวบ้าน
ครับผมอืม
ถามว่าทำนาเพื่ออะไร ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็มีนาก็ทำไป
ครับอืมแต่เราก็ไม่ได้
เออ
พูดถึงว่าชาวนาไม่ดีเนาะแต่ก็แต่ก็
เออไม่ได้แต่ คือเขาต้องหาวิธีลดต้นทุนไง
หาวิธีลดต้นทุน
ครับครับ
ครับก็ก็ปลูกด้วยข้าวแต่ว่าก็คือ
ใช่
ไม่ไม่ต้องไปปลูกหมด
อ่าอ่า
ไม่ต้องไปปลูกเยอะก็ปลูกพอได้กินนะพี่เนาะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้นี่ครับวิธีการที่จะทำให้กิจการเจริญเติบโต
ใช่ใช่
เราเก็บเงินสักซื้อปุ๋ยสิบกระสอบ
อ่า
ก็
หมื่นห้าแล้ว
หมื่นห้าก็ไปซื้อวัว
อ่าใช่ซื้อวัวมาตัวหนึ่งเราสามารถต่อยอดเอาตัวเมียมานะครับคุณก็ไปซื้อ
ครับ ครับสะสม
น้ำเชื้อมาผสมให้หมอเข้ามาผสม
ครับก็
อ่า
ถ้าซื้อปีละตัวสามปีก็สามตัว
อ่าปีละตัว อ่าใช่
แล้วก็ขยายกิจการไปได้เรื่อยๆอืมนี่ครับวิธีการที่ดีมากเลยครับ
ต่อไปเรื่อยๆใช่ ครับ อืมอืม
นี่ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่
ครับ
มากๆนะครับที่ให้มาชมฟาร์มครับผมก็
ครับครับครับ ครับ
ท้ายนี้ก็ พี่ แนะนำอีกทีว่าเราควรทำยังไง ให้มันประสบความสำเร็จในการเลี้ยงวัวครับ
ครับ อันดับแรกนะครับก็คือลดต้นทุน
ลดต้นทุนเนาะ
นะครับถ้าเราลดต้นทุนได้กิจการทุกๆกิจการก็จะอยู่รอดได้
ครับ
นะครับ หญ้าเราต้องปลูกเองนะครับไม่ใช่ว่าเราไปซื้อเขาไปอะไรเขามันก็เป็นต้นทุน
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็ ในส่วนของขี้วัวเราก็ไปใส่นาก็ยิ่งเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับอืมแทนที่เราจะเอาเงินหมื่นห้าไปซื้อปุ๋ยเราเอาขี้วัวนี้ไปลงนาเราประหยัดได้อีกหมื่นห้า
ครับ อืม
นะครับอืมเงินตรงส่วนนั้นก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มพูนขึ้นมา
ครับ
หมื่นห้าหนึ่งปีสิบปีแสนห้า คุณก็สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้แล้ว
ครับผมใช้เวลาเวลาแค่ไม่กี่ปีเนาะ
อืม อ่าใช่เพียงแต่ว่า เกษตรกรไม่พยายามที่จะไปลดต้นทุนการผลิต
ครับ
เออเห็นอะไรง่ายๆก็จะ ก็จะ ใช้ใช้ตรงจุดนั้นมากกว่าแต่ถ้าเราขยัน
ครับ
แล้วก็อดออมแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตนะครับทุกๆกิจการก็สามารถเอาตัวรอดได้นะครับ
ครับผม
อย่างเช่นการเลี้ยงวัวเป็นตัวอย่าง
ครับ
นะครับมีแต่สิ่งที่เป็นรายได้แล้วก็เป็นกำไรถ้าเรา มีสักปีละสามตัวก็พอละ
ครับผม
สามแสน
<laughs> สามแสน
อ่าสามแสนคุณก็อยู่ได้แล้วแหละผมว่านะครับ
ครับผม สามแสนก็ถ้าคำนวณเป็นเดือนก็ถือว่าเดือนละหลายบาท
อืม อ่าใช่ถูกต้อง
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับพี่
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าโอเค